โดนอ่วมใช้หน้าหาเงิน งานเข้าเต็มๆบรรดาสาวๆหน้าเหมือนฟ่านปิงปิงโดนฟ้องกระจาย การมีชื่อเสียงและมีใบหน้าคล้ายกับคนดังอาจจะมาพร้อมกับข้อดีบางอย่างนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยสามารถทำรายได้จากมันได้นะครับ แต่สำหรับเฉินซินหลิงนะครับสาวที่มีความคล้ายคลึงกับซุปตาชาวจีนระดับอินเตอร์อย่างฟ่านปิงปิงนะมันกลายเป็นความผิดทางกฎหมายโดยมีการรายงานว่านะเดือนกันยายน 2020 เฉินซินหลิงนะครับวัย 32 ปีถูกฟ่านปิงปิงยื่นฟ้องในฐานะละเมิดสิทธิภาพลักษณ์ส่วนบุคคล ในเวลานั้นนะครับเฉินซินหลิงเนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมในโลกออนไลน์ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์การขายของผ่าน live stream ของเธอนั่นเองนะบนเว็บไซต์เถาเป่าพร้อมกับมีผู้ติดตามเป็นจำนวนนับล้านนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเธอไม่ได้เรียกตนเองว่าฟ่านปิงปิงนะแต่เลือกที่จะใช้ชื่อคล้ายๆนะอย่างเช่นชื่อว่าฟ่านเย่ปิงนั่นเองพร้อมกับใช้ชื่อช่องของเธอขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามและทิปเมนต์ และต้องบอกเลยว่านะครับเฉินซินหลิงเนี่ยไม่ใช่คนเดียวที่หาผลประโยชน์จากความหน้าเหมือนคนดังเพราะยังมีอีกหลายคนนะพยายามผ่าตัดศัลยกรรมให้ตนเองดูสวยและคล้ายกับซุปตาฟ่านปิงปิงให้ได้มากที่สุดโดยมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าสาวคนหนึ่งนะที่ชื่อว่าเหอเฉิงซีวัย 28 ปีนะเธอใช้เวลาถึง 8 ปีและหมดเงินไปหลายล้านหยวนกับการทำศัลยกรรมพลาสติกเพื่อให้เหมือนกับฟ่านปิงปิงนะซึ่งเธอเนี่ยทำมาตั้งแต่ปี 2007 นะโดยหลังจากที่เหอเฉิงซีนะครับได้ไปร่วมรายการ Reality Super Girl ทางช่องหูหนานเซตไลท์นะในปี 2016 ก็กลายเป็นที่พูดถึงนะและมีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะเธอก็ดังเพียงชั่วข้ามคืนเพราะมีความหน้าเหมือนคล้ายกับฟ่านปิงปิงซึ่งทำให้เธอนะครับมีผู้ติดตามในเว็บไซต์เว่ยป๋อถึง 1.4 ล้าน follower ทีเดียวนะและยังได้แสดงภาพยนตร์รวมถึงเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายแบรนด์อีกด้วยนะครับโดยเฉินซินหลิงนะไม่ใช่คนเดียวที่ถูกฟ้องร้องเรื่องการหาประโยชน์จากความน่าคล้ายของฟ่านปิงปิงนะมีรายงานว่าเดือนกันยายนปี 2018 นะครับระบุว่าฟ่านปิงปิงเนี่ยมีการฟ้องแพ่งเกี่ยวกับคดีภาพลักษณ์ของเธอนะถึง 6 คดีด้วยกันซึ่งเธอเนี่ยชนะทั้ง 6 คดีนะครับก่อนจะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมนะในปี 2018 อีก 99 คดีนั่นเองนะซึ่งระบุในเว็บไซต์ของศาลสูงสุดนะของกรุงปักกิ่งเกี่ยวกับสิทธิภาพเหมือนของฟ่านปิงปิงนะครับส่วนคดีที่ฟ่านปิงปิงต่อสู้กับเฉินซินหลิงนะนักแสดงสาวเนี่ยเรียกร้องให้หยุดใช้ชื่อว่าฟ่านเย่ปิงในการ live stream ขายของบนเถาเป่านะแล้วก็พร้อมบอกว่าให้ชดเชยนะจำนวนเงินถึง 500,000 หยวนนะและมีการจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับเธอด้วยพร้อมกับขอโทษทางออนไลน์ทุกวันนะเป็นจำนวนอย่างน้อย 60 วันนะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นข้อเรียกร้องบางส่วนจากฟ่านปิงปิงนะครับสรุปว่างานนี้นะครับการใช้ใบหน้าของคนดังหรือว่าใช้ความคล้ายนะของใบหน้ามาทำมาหากินหรือว่าแอบอ้างไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับทางฟ่านปิงปิงเนี่ยก็มีการฟ้องร้องไปนั่นเองนะครับทำให้ถึงกับเจ้าตัวนะที่พยายามที่จะทำตัวให้เหมือนกับฟ่านปิงปิงเนี่ยลำบากเลยทีเดียวนะครับก็ไม่สามารถที่จะ live stream ขายของได้นั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง